เราจะอัพเป็นท่าหนึ่งก่อนนะสำหรับ Azzen'Ka นะครับผมในการช่วยเพื่อนสร้าง CC เอารองเท้ามาก่อนก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวลองเล่นก่อนนะครับ โอ้ไอริมา Azzen'Ka โดนนะครับพยายามเช็คโอ้โหโดนลิกเตอร์โอ้โหลิกเตอร์พยายาม ลิกเตอร์เป็นตัวจุกเลยนะเนี่ย เล่นแบบจุกเลย
The weak
จุกเก่งนะเราอะ
wither under the desert sun.
นะดูอาเซนกะนะครับผมจะหลบการจุกของลิกเตอร์ได้หรือไม่ฮะ wave แรกชนแล้วนะครับผม โดน CC ไปเดี๋ยวเราจะเล่นสายน่ารำคาญนะครับผม Azzen'Ka สายน่ารำคาญ ได้ครับผมได้เล่นธรรมดานะครับ เกมหน้ามาเล่นได้นะพยายาม
Just a wraith upon the sand.
จับไปหนึ่งวืดนะฮะ mage แบบนี้เขาเรียกว่า mage สายสร้าง CC นะครับผม นะมีความสามารถในการสร้าง CC ให้เพื่อนนะครับผมเพราะนั้นการ position สำคัญนะ ไอเทมเราอาจจะเน้นไปทาง mobility มากกว่านะครับแล้ว ก็
Are you lost?
damage ที่ทำจะเป็น damage แบบ DPS นะครับผมต้องใช้เวลาใน fight นะ ยิ่งมีเวลาใน fight เยอะๆการทำ damage ของ Azzen'Ka ยิ่งสูงนะครับผม ตอนนี้น่าจะโดนปิดหลังนะสำหรับ2คนข้างๆนะครับผม อาจจะต้องกด sprint เข้าไปช่วยเลยนะครับต้องแม็กตัวแล้วโดนนะตอนนี้เรายกฮะคลิกแซนแล้วเรียบร้อยครับเข้าไปไล่บี้ได้นะ โป๊กไม่โดนครับผมนิดเดียว damage เราน้อยไปแต่ว่าน้องแม็กอ้อไปอยู่ในพุ่มแหละครับผม โอเคไม่เป็นไร ตัด creep
Watch your step.
ได้ไม่ได้บ้างกันทีหนึ่งนะแต่ว่าสร้างความน่ารำคาญ โอ้ยตอนนี้เรา position ตัวเองนี่คือการ position ตัวเองไม่ดีนะผม position ตัวเองไม่ดีครับผม position ตัวเองไม่ดีตรงนี้ต้องยอมรับนะครับผม เราจะขึ้นมาเป็นรองเท้า Helmet Select เลยก็ได้นะถ้าเราตายไปแล้วนะครับผม สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือ mobility สำคัญที่สุดนะครับในการเติมเกม fight เนาะเจน่าโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้โมเมนตัมน่าจะไปที่มังกรเล็กก่อนไหม นะหรือมังกรใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับแต่ตอนนี้เขาไปตึงกันที่ทางซ้ายแล้วนะครับ น้องแม็กเล่นเป็นโรมมิ่งจริงโรมมิ่งอย่างแม็กเนี่ยไม่ค่อยสมควรที่เป็นโรมมิ่งเนาะเพราะแม็กเนี่ย
The weak
มีเลือดก็จริงนะครับผมแต่
wither under the desert sun.
ยังไม่ค่อยมี CC เท่าไหร่นะ CC ยังไม่เยอะมากนะครับ ไวเลตน่าจะโดน dive นะครับผมถ้า position ตัวเองไม่ดีก็ตายในป้อมนะครับผม เรียบร้อยอะ ตามคาดเลยนะฮะ ตอนนี้ป่าเนี่ยน้องตุลเนี่ย
Water is much sweeter in the desert.
การเล่นในป่าน้อยมากแล้วก็ตึงเลนพอสมควรนะครับเช็คพุ่มตรงนี้นะ ใครจะ hack map ผมไม่สนใจนะเพราะผมมีฮาคิแห่งการสังเกตการอยู่แล้วนะครับผม อ่านเหตุการณ์ล่วงหน้าได้โอเคเราได้ Helmet Select มา เกมนี้ผมกลัวคือไวโอเลตจะแหลมนะครับจริงๆเราไม่ควรเดินแม่น้ำนะแต่ว่าตอนนี้เรามากับลมมันลมนำหน้าเราเพราะนั้นโอเคจุดพลุไปผมกด
Are you lost, traveler?
sprint นะครับผม กันไปครับผม
Defeated.
สวย
Enemy has been defeated.
mage สายนี้เป็นสายเน้นสร้าง CC ออกไอเทมชิ้นแรกเป็น Necklace นะครับผมแต่ด้วยความที่เรารอ Necklace ไม่ไหวนะแล้ว mana เราก็ยังพอใช้อยู่นะด้วยพลังแฝงอะไรต่างๆนะเราเอา Hermes Select ดีกว่านะครับผม
Quicksand.
พยายามสร้าง CC ไปโอ้ โดนนะ น้องตุนอีกแล้วครับผม เกมที่แล้วน้องตุนก็ไวโอเลตนะฮะ โดนไปรัวๆเหมือนกันนะตานี้เล่นนาคอสก็โดนอีกทีครับผม
Just a wraith upon the sand.
นะ ซาต้ามา
Sky high.
สร้าง CC มาฮะ
Quicksand.
กันโอ้ย ก็โดนไดเรายากอยู่นะครับเราโดนทะลุเข้ามาง่ายมากเลย โอ้เราต้องใช้พึ่ง CC จากเราเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมจริงเลยนะครับผมไม่มีการเตรียมนะ คนที่เห็นก็คือคนจริงๆนะครับผม ไม่ใช่นักแสดงนะครับผม เหตุการณ์ก็เหตุการณ์จริงนะครับผม
Boom now.
เหตุการณ์จริงในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้น เจ็บจริงนะครับผมไม่มีการเตรียมอะ เล่นพลาดเองอะไรเองหมดเลยนะครับผม ไวโอเลตจะโดนอีกแล้วเรามีหน้าที่ในการไป ซ้อนไวโอเลตนะครับผม ถ้าผมเล่น carry ผมจะปล่อยบนแตกนะ
All just a mirage.
ถ้าผมเล่น carry จริงๆผมจะปล่อยให้บนแตกเลยนะครับเพราะว่าการที่เราไปตึงที่ป้อมซ้ายเนี่ยเราอาจจะโดนได้รัวๆนะไวโอเลตจะตายตรงนั้นหลายๆรอบเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนที่คิดนะฮะอย่างที่เราพากไป ไวโอเลตก็โดนกดดันอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ warp แล้วตอนนี้เหมือนแม็กเข้าไปเจอ 3-1 ครับผม
The weak
ปรากฏ sprint เข้าไปครับ
wither.
โอ้โห หนักเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะหนักเลยนะฮะช็อตนี้ โดนทุกเลนนะฮะเกมนี้จุดอ่อนมันอยู่ที่โรมมิ่งนะครับผม โรมมิ่งด้วยนะแล้วก็ป่าที่ยังเคลียร์ยังแช่เลนเยอะเกินไปนะครับผม นี่เราจะให้ดูความผิดพลาดของการเล่นนาคอสนะครับนาคอสไม่ควรไป jam lane นะเขาเรียก jam lane ตึงเลนนะครับผม เนี่ยอย่างมังกรเนี้ยผมดูได้เลยนะใครเล่นป่าเป็นไม่เป็นเนี่ยดูพวกมังกรเล็กพวก buff ฟ้าเนี่ยถ้าเต็ม map เนี่ยบอกเลยว่ายัง เล่นป่าไม่เก่งนะครับผม
Are you lost, traveler?
เนี่ยไม่งั้นคุณจะโดนนะครับ
Destroyed.
แล้วโรมมิ่งก็ไม่สามารถกันอะไรได้เลยนะครับผม เราต้องยืนให้ดีนะตรงกลาง ขวามีไอริ
Water is much.
เรารอสร้างวอลเลตี้ครับผมขับไปเรื่อยๆแต่เรายากตรงที่เด็กต้ามันทะลุ CC เข้ามาได้นะมันรับเท้ารับตีนออกมาได้เพราะเรา mage เราเป็น DPS นะครับ โดนเนี่ยไวโอเลตย้ายไปเลนไหนก็โดนนะครับผม แต่ออกของมาค่อนข้างดีแล้วแหละ ศัตรูพยายามไล่ป้อมนะฮะทุกทิศทุกทางนะครับกดดันป่านะ นี่คือสิ่งที่โรมมิ่งเรายังขาดการป้องกันนะครับหน้าที่ของโรมมิ่งก็คือการรักษาทรัพยากรที่มีอยู่นะครับตอนนี้โรมมิ่งเราไม่สามารถรักษาทรัพยากรอะไรได้เลยนะครับผม นะ
Just a raisin upon
แล้วก็ซ้ายเห็นซ้ายไหม เรากำลังจะโดนตีซ้ายโดยที่ข้างล่างอ่ะ โดยที่ตูดโผล่นะครับผม
Destroyed.
แต่มี mobility ทั้งสองตัวก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ Assassin ยังฟาร์มช้าอยู่นะ ป้อมเราแตกไป3แล้วนะครับผมเงินตามแน่นอน แล้วตอนนี้ไวโอเลตโดนอีกรอบแล้วครับผม
Life is
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เมตตันเอาต่อครับผม
Watch your
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
สวยต้องยืนสแปมให้เป็นนะครับผมเล่น Azzen'Ka ต้องเป็นตัวละคร DPS นะครับ spam skill สร้าง CC Position ตัวเองให้เป็นนะครับทำอยู่ 2-3 อย่างนี้ให้ได้นะครับผมก็จะค่อนข้างดี ถามว่าการ Position ของเราในเกมนี้ยากไหมตอบว่ายากมากนะเพราะว่ามีเด็กต้าทะลุวงในเข้ามาแล้วก็ roam เราไม่สามารถที่จะป้องกันอะไรได้เลยนะฮะแล้ว late มาเนี่ย roam ค่อนข้างจะ roam ละลายแทงไม่ค่อยดีนะครับผม แกเปิดเข้ามาทะลุ
Quicksand.
เข้ามาถึง 2-3 ตัวครับผม
Sky high.
วิธีแก้การโดนได้แบบนี้คือการถอยนะครับผมถอยแล้วสวนถอยแล้วสวนนะเราจะไม่แบบดันไปลึกเกินถ้าลึกเกินเนี่ยช่องว่างระหว่าง safe zone หรือป้อมกับตัวเราจะกว้างพอกว้างเสร็จเราจะโดนล้วงง่ายนะครับผมไม่ใช่น้องตุนเนี่ยโดนอีกแล้วนะครับผมเราต้องไปรับนะครับโรมมิ่งก็ต้องถอยนะเราโดนแย่ง objective หมดเลยนะครับผม
Water is much sweeter in the desert.
แต่ไม่เป็นไรฮะเราโชว์เกมจริงเจ็บจริงคนจริงนะครับผมสถานการณ์จริงนะครับไม่มีการแสดงนะฮะ เด็กด้าตัวเดียวเราต้อง position ตัวเองอย่างดีนะครับผมโอ้ตอนนี้นาคอสไปไหนไม่เป็นโดนน่าจะโดน stun
An ally has been defeated.
โดนเก็บเรียบร้อย
Are you lost, traveler?
เราจะไม่ลึกนะครับผมโอ้โหโดนล้วง
An ally has been defeated.
ด้วยความที่แม็กเป็นตัว fighter เนาะยืนเลนข้างเนาะพอมันเป็น roam นี้ความสามารถด้อยไปเยอะเลยนะครับผม
Is all just a mirage.
แล้ว carry เราก็คือน้องตุลนะครับซึ่งอายุ8ขวบนะเราก็จะฝากความหวังกับน้องตุลก็รอดูนะว่าน้องตุลจะสามารถเป็น carry ได้หรือเปล่า ตัวเราทำได้แค่ส่งกำลังใจแล้วก็ สร้าง CC นะ
The weak wither under the desert sun.
สังเกตไหมว่าผมไม่ค่อย โดนล้วงนะเพราะผม position ตัวเองในการเดินให้เป็นนะครับผมจะเดินอ้อมๆนะครับดู minimap ไปด้วยเดินไปด้วยนะครับเขารอเปิด ulti โอเคมาแล้วต้องเคลียร์เลนก่อนนะ
An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
กลับเลยครับอย่ารอ
An enemy has been defeated.
นะ ขวาชนอีกแล้วครับผม แค่ ตัว โรมมิ่งโดนไปอีกแล้วนะครับ
Your tower has been destroyed.
Water is much sweeter in the desert.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
สถานการณ์จริงเจ็บจริงครับผม
An enemy has been defeated.
Watch your step.
ตัวเราพยายาม position ตัวเองคำว่า position คือการยืนให้ถูกตำแหน่งเนาะ ตัวเราเป็น mage ขาตายเราควรยืนใกล้ safe zone safe zone คือป้อมตรงนี้ เราคือโหว่นะครับผมเรามีช่องโหว่นะ
Are you lost, traveler?
เนี่ยอย่างเงี้ยยืนถ้าผมมาตี creep เนี่ยคือโหว่นะตูดจะว่างเห็นไหม ก็คือระยะจากตูดเราจะถึงป้อมของเราอ่ะมันกว้างเกินไปนะครับผม เราควรให้ระยะมันแคบๆนะ เพราะนั้นยิ่งป้อมเราแตกไวนะครับ safe zone เราจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะตอนนี้โดนอีกแล้วนาคอส
Life is all.
เนี่ยพยายามโซนให้อะเป็นตัวโซนที่ดี เดี๋ยวก็หมดแล้วครับท่าสองโอเค
Sky high.
Enemy bloodbath.
เจ็บครับผม
An ally has been defeated.
ไอเทมกลางเกมเราคือ Forty Revenge นะครับ จะคล้ายๆกับพวก Roaming แต่ Roaming จะเป็นกลางเกมจะอยู่ชิ้นที่ 3 นะครับ จะเป็น Forty Revenge พวกอลิสพวกแอดเน็ตอะไรเงี้ย จะคล้ายๆเรานะ เราจะเคลียร์เลนได้สบาย ข้อดีของพวกตัวสร้าง CC mage พวกนี้ถ้า position ดีเนี่ยศัตรูบุกยากมากๆเลยนะ
Just a wraith upon the sand.
ก็อาศัยการฟลุก แต่ว่า Violet ห้ามแหลมตายนะครับผม Violet มาเป็น Frost Cape แล้วนะฮะ ก็อาจจะเป็นไอเทมแก้เกมนะครับผมอาจจะโดนล้วงเยอะจนต้องออก Frost Cape เนาะ ก็ไม่ถือว่าไม่ผิดนะ เพราะว่าชิ้นนี้จะเป็นไอเทมสลับตีชิ้นกลางนะครับผม Omni Arm ของออกมาแล้วคิดว่าสู้ไม่ได้ แต่ข้อเสียคือตรงนี้คือเรามี
The weak
carry แค่คนเดียวนะครับผม
wither under the desert sun.
การที่น้องเอา Frost Cape มาเราอาจจะขาด damage ได้นะ การขาด damage นี่น่ากลัวมากนะ เพราะว่าศัตรูมีทั้งเด็กต้ามีทั้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ขาด damage กลัว ถ้าเราจะตามนาคอสไปตูดเราจะว่างทันทีครับผม
Watch your step.
นาคอ
An ally has been defeated.
สตูด ว่างแล้วครับผม ตูดโผล่นะครับ ไม่รู้สึกเย็นตูดหรืออะไรยังไงแล้วครับ ดันไปขนาดนั้นเป็นผมผมจะเย็นเย็นตูดนะ ความรู้สึกเย็นตูดเนี่ยมันต้องเล่นเกม MOBA นานๆ จะรู้สึกว่าเย็นตูดวาบๆนะ แบบเฮ้ยลมมันพัดผิวๆว่ะ ได้กลิ่นรังสีมันหิตในป่านะครับผม เพราะนั้นเราทำหน้าที่คงหลังติดเบาะนะครับผม โมเมนตัมน่าจะอยู่ที่ด้าน บนนะครับผม
Water is much sweeter in the desert heat.
นะ ปล่อยมังกรมาสวัสดีครับคุณแจ็ค โอเคฮะ mage เรายังทำหน้าที่ต่อไปเด็กซ่าโดนนะตอนนี้เลน่าเยน่าดันไปไกลขวาป้อม creep ชนแล้วนะครับผม เราเทขวาไปเยอะเกินไปนะครับเราควรจะส่งแค่
Life is all just a mirage.
offlane ไปแค่ตัวเดียวตอนนี้ ตูดโผล่แล้วเยน่าครับแต่ว่าเยน่ามี mobility อยู่แล้วนะครับผม โอเคแล้วตอนนี้ โรมมิ่งเราระวังนะครับผม
Your tower has been destroyed.
ตึงๆไปเรื่อยๆนะแล้วเราจะเก็บ ulti ใช้กับฝั่งซ้ายเราได้ Forty Revenge ไปเทมกลางเกมพอดี ค่อนข้างดีอยู่นะ สวยสแปมไปเลยโอเคสแปมสวยครับเคลียร์นกไป
Quick!
เรียบร้อยแล้ว สวยปล่อยเยน่าไป battle โอเคเราเปิด sprint ตามเลยครับผม
Ultimate.
โอ้จะโดนละ เก็บได้
Shut down.
โอเคเหลือไวเลส2ตัวน่าจะโอเคสวยครับลูก
An enemy has been defeated.
สวยมาก โอเคความหวังหมู่บ้านเริ่มมาแล้วนะโคโลโก้ครับผมออกเป็นมุรามาสะชิ้นกลางไม่ใช่กลางเกมสิเป็นชิ้นปลายๆแล้วนะครับโอเคเลยแหละเติม critical เข้ามานะเสริม damage แต่จริงๆควรมี item ยื้อชีวิตมาสักชิ้นหนึ่งนะครับผมแต่น้องก็ไม่ได้ออกนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่จะอันตรายต่อจากนี้ไปนะครับ ของตัว Violet ก็คือ damage nuker ครับผมไม่มีอะไรป้องกันเวทนะครับจริงๆมันอยู่ในยูโรแบนนะต้านสถานะต้านเวทนะ ต้านฐานเวทแต่ว่าน้องยังไม่ได้ออกยูโรแบนนะครับผม เพราะนั้นอันตรายมากนะในเกมแบบถ้าเป็นเกมแข่งเนี่ยความเสี่ยงก็คือ โดนซาต้ามา nuke นะครับช่วงสุดท้ายช่วงท้ายเกมเนาะ
Kavuna!
นะ โอเคครับนาคอสยังเหมือนเดิมอะยังไปแหลมๆอยู่แต่ว่าเป็น split push ก็โอเคไม่เป็นไรตูดเราว่างไปนะครับวิธีการตัดตัวล้วงคือเราอาจจะมาดักมันนะฮะมันคิดว่ามันจะล้วงเราเราก็จะ ล้วงมันคืนนะเข้าใจปะ นะเราต้องคิดซ้อน กันนะครับผม
Just a wraith upon the sand.
เราต้องถอยนะจังหวะนี้ แล้วจะใช้ buff ฟ้าล่อก็ได้ครับผม อ๋อไม่หรอกครับผมอันนี้ทำคลิปอยู่ ถอยเลยครับผมถอยเลย เราเล่นแบบสถานการณ์จริงไม่เปิดไมค์นะเหมือนเราไปโซโล่อะ โอเคเยน่าค่อนข้างจะคุมไอริดีพอสมควร
The weak
ไอริแหลมครับผม
will be.
You have defeated an enemy.
พอติดฟอร์ตี้รีเวนต์ครับผมโอเคไม่เป็นไรเล็กซ่ามาตรงกลาง เล็กซ่าเหลือตัวเดียวมั้งเนี่ยกด sprint ตามเลย เล็กต้าประมาทครับผมเล็กต้ามีเกิดครับเล็กต้ามีเกิดเล็กต้ามีเกิด สวยครับ อายาเตะ
An ally has been defeated.
สวยแล้วมาแล้วครับผมโดนลูกเกอร์นั่นแหละฮะ
Enemy ultimate.
ยังกระจัดกระจายอยู่นะครับผม แล้วตอนนี้นาคอสตอนนี้ นาคอสก็มา split push โดยน้องตุนครับ
Defeated.
โอเคพอได้อยู่นะครับผม โอเคเริ่มมาละ ฝีมือเราเริ่มได้ละ โอเคเรามาทวนไอเทมใน 28 วินะครับก็คือตอนนี้ผมออกมาเป็น Hermes Select มาก่อนเพราะว่าต้นเกมค่อนข้างจะต้องไปรับเพื่อนนะครับไปซ้อนเพื่อนแล้วก็เป็น Necklace ซึ่งเป็นไอเทม mage ที่ไม่ค่อยมีใครออกแต่เพิ่มลด cooldown มาทั้ง 15% แล้วก็การรี mana รัวๆนะแล้วก็ไอเทมต้นเกมที่เป็นชิ้นที่2จะเป็น Soul Score ครับผมตัดฟื้นฟูไอเทม Mobility ครับแล้วก็ไอเทมการเกมจาก Forty Revenge ครับ เดี๋ยวเราจะเติมไอเทมยืดชีวิตของ mage แล้วก็ในการทำให้เรายืนใน fight ได้นานขึ้นนะ คือ Ray Blazing นะครับผม Ray Blazing จะเหมาะกับตัว mage ที่ทำ damage เป็น DPS หรือ damage per second นะครับผม อย่างเช่นลอเรียลอย่างเช่นตูเลนหรือว่าอย่างเช่นจินนาหรือว่าตัว Azzen'Ka ใช้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเป็น nuker เราจะใช้ตัว Arctic Orb นะครับผม นะ โอเคมันน่าจะไปที่คองเลยนะตอนนี้แต่โรมมิ่งเราน่าจะเปิดสัญญาณได้นะจริงควรจะเปิด ulti ดูนะครับผมโอเคมารวมเลยฮะรวม เราดันศัตรูเข้าไปนะครับ อุ้ยเราได้มังกร ปล่อยเลยครับผม สร้างดีซีแล้วก็จุกสร้างซีแล้วก็จุก โอ้โดนไดครับผมเรียบร้อยครับผม step นี้อย่างที่บอกว่ายูริแบนมาแล้วนะแต่เป็น critical ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นไอเทมตามสถานการณ์ ตอนนี้เนี่ย ก็ถามว่ามีเลือดเยอะไหมศัตรูตอนแรกว่าจะเอา อาโกนี่แต่ก็คงไม่ต้องนะครับผมนะผมว่าเอาเป็นนี่เลยกว่า Holy of Holy เลยแล้วกัน ซึ่งเราจะได้ใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยจะแพ้นะครับผม ก็อาจจะแพ้ก็เป็นได้นะ เดี๋ยวถ้าเกมแพ้เดี๋ยวจะมีการวิเคราะห์ท้ายเกมนะครับผมให้เรารู้ว่าเราแพ้เพราะอะไรนะครับผม นะเพราะนั้นแพ้ชนะไม่สำคัญเนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่แพ้เราคงสู้กันต่อนะครับผม โอเคเลย ไวเลตขาดไอเทมอะไรนะครับผม เลือกแบนเคน มุรามาสะหรอ
Jamba Ning So Chong Na Vona.
พิจิคอล ต้องตุน split push ยากครับผมเขาดันแล้วเหมือนเราเสียตัวฟรีไปตัวหนึ่งนะครับเราก็จะลากเพื่อนไปตายคนหนึ่ง ซื้อเวลาคือถ้าจะมี split push อีกตัวหนึ่งอะ offlane อย่างเยน่าต้องดันสูงเหมือนกันนะครับผม และโรมมิ่งต้องถึกกว่านี้นะฮะ ถ้ามีนาคอสแล้วยังมีตัวแม็กซ์อะไรเงี้ยน่าจะยาก ไม่มีใครสร้าง CC นะแต่แม็กก็ทำได้เต็มที่แล้วนะ หาจังหวะสวนดีๆครับผม
Water is much sweeter.
เรายังกันให้เพื่อนอยู่นะป้อมเหลือแค่นี้มันโป๊กก็แตกแล้วจริงเราให้ความสำคัญกับป้อมบนนะถ้าแตกนี่เราจะชนะยากนะ
Watch your step.
เยน่าน่าจะลึกไปนะโดนช้อนตูดแล้วมั้ง ผมอาจจะต้องเปิดไมค์ละ มากันบนครับผมมากันบนมากันบน เยน่ารอดู
Just a ring
creep นะ
on the sand.
เยน่ารอดู creep กลางกับ creep ขวานะเราอย่าดันลึกนะทางซ้ายอย่าดันลึกนะเราจะโดนสวน เดี๋ยวเรารอสวนสวยๆทีหนึ่งครับผม โอเคโอนี่อาร์โอเคไวโอเลตของมาแล้วเจ๋วอยู่ไวโอเลตของแบบนี้แหละดีแล้วน่าจะชนะถ้าไวโอเลตยืนดีๆนะยืนดีๆนะลูก ป้อมซ้ายนี่สำคัญนะเหลือเลือดอีกนิดเดียวนะเราจะฆ่ามันจังหวะที่ป้อมเราเหลือแค่นี้แหละ
The weak
เดี๋ยวรอ creep ชนค่อยบวกรอ creep ชนค่อยบวก
wither under the desert sun.
creep ซ้ายชนละเดี๋ยวบวกเลยนะ creep ซ้ายนะ เคลียร์ไปก่อนมันยังบุกขึ้นไม่ได้ ระวังโดนโป๊ก โอเคตัดเลือดไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้น้องตุนไปดันแบบดันเรื่อยๆนะครับผม ดันขวาเดี๋ยวเราตึงไปเรื่อยๆพี่อยู่พี่ว่าพี่น่าจะเดฟได้ครับผม Azzen'Ka น่าจะช่วยทีมแต่ว่าน้องตุนต้องระวังน้องตุนเดี๋ยวเราจะซ้อนแผนน้องตุนนะเราไปรับน้องตุนกัน
Are you
ไปรับตุนแล้วตุนน่าจะโดนดักหลายตัว เราจะสวนเด็กต้าเด็กต้ามาคนเดียวสวนเลย
An ally has been defeated.
สวนเลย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 3 วิหมดแล้ว ulti มันหมดแล้วโหตายปะมีใครตายตามได้ปะตามได้ปะ ตามได้ปะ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 ตายแตกหนึ่งแตกหนึ่งตามตามตามไวเลตอย่าเพิ่งฟาร์มไปช่วยแม็กแม็กวิ่งถอยออกมาแซงแพ้แซงแพ้
Enemy ultimate.
มันมีเกิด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 
An enemy has been defeated.
สวยดันกลางจบครับตายสี่
You have defeated an enemy.
ดันบนดันกลางครับดันกลางดันกลางมาไวโอเลตมาแม็กไปกันบ้านคนเดียวไวโอเลตโป๊กบ้านเลยครับโป๊กบ้านโป๊กบ้าน โป๊กบ้านไปรถคันนี้อย่าให้แตกมีรถโอเคมา เหลือใครทีมันเหลือใคร ดันได้ดันได้แม็กกันบ้านไปนะครับผมมาเลยเหลือไฮยาเตะเดี๋ยวฆ่าไฮยาเตะกัน ไหวปะ
Life is all just a mirage.
ฆ่าไฮยาเตะหน่อยฆ่าไฮยาเตะหน่อยฆ่าไฮยาเตะหน่อยมันมีเกิดมันมีเกิด ไม่เป็นไรโป๊กบ้านไป โป๊กบ้านได้ไหม กลับครับกลับเลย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 กลับไปเอาของมาแล้วแม่ง ไม่ต้องช่วยพี่นะไม่ต้องช่วยพี่นะกลับเลยกลับเลยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย กลับไปเติมเลือดไวเลตอย่าฟาร์มอย่าฟาร์มกลับบ้านเลยครับ mana ไม่พอ กลับกลับกลับ กลับเลยกลับเลย warp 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 โอ้ยเสียเวลาเราต้องเติม mana นะโอเค buff แดงไป เจน่าใจเย็นเจน่าใจเย็น มุลัด ยังโอ้ยโดนเดี๋ยวเราต้องมาคองนะปล่อยนาคอสคนเดียวก็ได้เดี๋ยวเราต้องมาสี่แล้วเราต้องเอาแม็กมาแล้วก็ไวโอเลตแล้วก็เยน่าแล้วปล่อยนาคอสไปฟาร์ม ถ้าพี่ไม่อยู่อย่าเพิ่งบวกนะครับเหมือนเดิมนะรอเคาน์เตอร์แบบเมื่อกี้นะ เข้าใจว่าเคาน์เตอร์ไหมถ้าเราบวกตอนนี้เราแพ้เลยนะอย่าบวกนะอย่าบวกนะ เราเหลือป้อมซ้ายเห็นป้อมซ้ายไหมเราจะบวกตอนมังกรนะ เราจะบวกตอนมังกรมันขึ้น อย่าตายอย่ามีใครตายนะ แม็กประมาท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  ประมาทไปลูกบอกว่าไม่ต้องไปตาย อย่างนี้เราแพ้นะ เป็นโลมด้วยอ่ะ น่าจะเดินระวังกว่านี้ไม่น่าตายเลยบอกว่ารอกันมา4คนตอนนี้นาคอสดันไปก่อนก็ได้ อ๋อเสีย mega creep แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร
Your tower has been destroyed.
มันมีเกิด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  เคลียร์มังกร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 โอเค ยากละจังหวะเมื่อกี้
Has been defeated.
เสียดายแม็กเมื่อกี้พลาดไปนิด
Upon the sand.
แม็กถ้าเล่นโลไม่ต้องออกเคียวนะลูกออกนั่นเลยฮะออกเป็นล็อกชิลไปเลยนะครับผม เคียวมันกันได้ไม่นานครับผมเรา ทีเดียวเราก็ตายแล้วแต่ไม่เป็นไรออกถ้าชอบแบบไหนก็ชอบอะ เกมมันตามสุดๆอยู่แล้ว
The weak
คราวนี้
wither.
เดฟกันละนานมันเลยเราบอกเลยเกมนี้ ซ้ายซ้าย รอ last fight นะ fight การสงครามครั้งสุดท้ายถ้าเราชนะครั้งสุดท้ายได้เราก็โอเคแล้ว
Water is much sweeter
นาคอสหยุดฟาร์มแล้ว ลูกไม่ต้องฟาร์มแล้วลูกเดี๋ยวไปเล่นเกมหน้าลูกไม่ต้องเอาเงินไปไว้ไม่ต้องไปดันให้มันรวยแล้วลูก
in the desert
มาออกันแล้วรอไปล้วงตัว carry มันนะตัว carry มันคือตัวอะไร ไฮยาเตะฆ่าไฮยาเตะพอ นาคอสไปฆ่าไฮยาเตะพอครับ จบจบนั่นแหละ
Are you lost, traveler?
ดัน3 wave ว่ะ เดี๋ยวถ้ามันมากองกันแล้วเดี๋ยวฆ่าเลย ฆ่าได้ทีนี้เราดันทีเดียวเราชนะเลยนะ
Just a wraith upon the sand.
เดี๋ยวพี่เปิดต้องตามนะตอนนี้ต้อง ตามจังหวะกันดีๆนะถ้ามีคนเข้าต้องเข้านะ โอเคนะ
Watch your step.
เล็กต้ารอเข้าอยู่ รอกลางนะ ผิดแล้ว
Quicksand.
ถอยตามไปเรื่อยเติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อย นี่คือข้อดีของ mage spam นะ นี่ถ่ายลงเฟซนี่คือข้อดีของ mage ยืนค้ำนะมันค้ำได้ค่อนข้างดี ใคร mana ไม่พอเลือดไม่พอจังหวะกลับได้กลับออกบ้านไม่ได้แล้วครับผม ออกบ้านไม่ได้แล้วออกบ้านเราแพ้เลย ต้องตุนหนักมากเลยอะฟรีไปตัวหนึ่งเลยอะ คราวนี้ที่จะบอกนะ เราต้องบวกก่อนเว้ยไปตรงที่นาคอสอยู่มาได้ยินกันอยู่ทุกคนนะเราจะบวกทางด้านข้างนะที่นาคอสอยู่อ่ะเราไม่บวกในบ้านแล้วเราไม่บวกในบ้านเราจะไม่บวกในบ้านเราจะบวกตรงนี้ เรารอคลิปมังกรชนบ้านไม่ได้ รอนะรอนะบวกเลยตรงกลางบวกเลย
Quick
โอ้ยแม่ง
Desert Storm!
บวกเลยบวกเลย มันไม่เกิด โอ้เราแพ้แล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมีเกิดมีเกิด
An ally has been defeated.
เราฟรีไปตัวหนึ่งนะครับเกมนี้ แพ้ไม่เป็นไรน้องตุนฟรีไปตัวเลยนาคอสเล่นคือ ฟรีไปเลยหนึ่งตัวเหมือนไม่มีตัวนี้เลยหายไปจากเกมเลยคือไม่มีอะไรเลยนอกจากดัน นาคอสเราทำตัวเป็น foodpanda เลยนะครับผม ส่งอาหารส่งอะไรไปให้มันตลอดเลยเหมือนเป็นไส้ศึกอะ สงครามครั้งนี้เหมือนทีมเรามีไส้ศึกอะ อารมณ์แบบมีคนส่งข้าวส่งน้ำส่งเงินให้ศัตรูเอาตัวไปแจกด้วยนะครับผม คือเป็นแผนที่ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ นะ อธิบายให้ฟังเลยนะครับผม เล่นยากนะครับเพราะว่าเหมือนตุนไปเอาเนี่ย 3.5 คะแนนนะครับผมเหมือนเอาไปแจกอะเอาตังเอาอะไรไปแจกเขาเลยนะ ยากครับผมยากยากเพราะเรามี4คนแล้วก็ท่านผู้เจริญเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ก็ เล่น roam ไม่ดีพอนะครับผม item ยังเป็นอาโกนี่อะไรต่างๆนานาบลาบลาบลาซึ่งเราไม่มีแทงนะมันต้องเป็น full แล้วแหละ นะครับผม ดูฮะดูวิเคราะห์เกมนะครับผม teamfight Azzen'Ka 90.9 ครับผม อยู่ทั้ง fight นะแล้วก็มีคุณก๊อฟนะ 22.7 นี่เขาเล่นเป็น offlane นะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้เข้ามาแย่งตังค์ ต้องมี damage จากมา poke ช่วยนะคือไวโอเลตต้องมาเสียเวลามากันบ้านด้วยนะครับผมค่อนข้างจะลำบากเลย นะเล่นกันลำบากแต่ว่าน้องตุนเนี่ยกลายเป็นว่า teamfight ก็ไม่ได้มานะ damage ก็ไม่ได้ทำนะครับ เงินเยอะแต่ไม่ได้มาใช้ใน fight เลยนะครับผม นะเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็โลมมิ่งก็ โอ้โหรับ damage 25 ค่อนข้างเยอะในจริงๆเกมนี้จะชนะได้เนี่ยคือ คุณแม็กเนี่ยต้องเป็น full tank ต้อง build ตัวเองเป็น full tank นะครับผม นะถ้าเราไม่ build ตัวเองเป็น full tank เรายืนไม่ค่อยได้นะครับผม ออกมาเป็นเหมือนโอ้โหเกาะไฟไอ้เกาะไฟก็เป็น item ยืนเลนด้วยนะแต่เป็นเอามาเล่นโลมมิ่ง นะก็ ฝากไปดูคลิปด้วยนะครับผม